คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับพอดแคสต์คาทอลิกที่ นำท่านผู้ฟังไปพบกับเรื่องราวต่างๆครับวันนี้เราได้เชิญแขกรับเชิญท่านหนึ่งครับซึ่งเรื่องราวน่าสนใจแน่นอนนะครับคุณโบอนัญญาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่าเมื่อกี้คุยกันว่าแบบจะแนะนำชื่อยังไงนามสกุลยังไงอะไรอย่างนี้ลองแนะนำแบบคาทอลิกหน่อย
ค่ะ อันนาอนัญญาอัศวเวทิน
อ๋อนบุตรอันนานะครับวันนี้เราอยู่กับคุณโบเพื่อเราจะฟังเรื่องราวของเขานะครับในประเด็นที่ชื่อว่าผู้ค้นหาทางมีชีวิตจนพบกับปาฏิหาริย์นะครับหายากไหมครับหาทางที่จะมีชีวิต
<laughs> ก็นิดหนึ่ง
ข้อที่หนึ่งนะครับอ่าถ้าเกิดใคร
ค่ะ
รู้ว่าแบบจริงๆแล้วน้องโบของเรานี่เขาแบบเขียนหนังสือด้วยนะครับแล้วก็ทำหลายอย่างมากเลยครับก็ต้องลองฟังดูครับเราเริ่มกันที่จากโลกที่เคยสดใสนะครับสู่โลกที่ไม่เหมือนเดิมต่อไปนะครับวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับตอนเป็นเด็กๆเติบโตมาในครอบครัวยังไงอะไร
ค่ะ ตอนเด็กจริงๆก็เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่ารัก
เหรอ <laughs> ครับครับ
<laughs> แล้วก็เติบโตมาในครอบครัวที่เออถ้าพูดถึงทางศาสนานะคะก็คุณพ่อนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกตั้งแต่เด็กก็เรียนโรงเรียนคาทอลิกมาตลอด
ก็เป็นเด็กสไตล์คาทอลิกจ๋าเลยครอบครัวคาทอลิก
ใช่โรงเรียนหญิงล้วนด้วยค่ะหญิงล้วน
อะไรนะ เรียนหญิงล้วนด้วย
เออ <laughs> ค่ะก็ครอบครัวก็โอเคค่ะอบอุ่นดี
ก็เติบโตมาแต่ว่าเป็นคาทอลิกที่แบบเคร่งหรือกลางๆหรือ
ค่ะ ปกติดี กลางๆละกัน
กลางๆคือเคร่งแบบไปวัดทุกอาทิตย์แก้บาปรับศีลตามอายุไปล้างบาปไปใดๆทำตามขั้นตอนทุกสิ่งอย่าง
อ๋อ ทำตาม ขั้นตอนทุกอย่างใช่ค่ะ
ไปวัดทุกอาทิตย์ด้วย โอ้โห
<laughs> หลังๆโตมา
ก็ ก็ถือว่าเป็นเป็นวัยเด็กที่เติบโตมาอย่างค่อนข้างมีฐานที่แน่นพอสมควรไปวัดไปร่วมกิจกรรมอะไรบ้างไหมฮะ
โอเค ค่ะ ก็หลายอย่างถ้าเกิดโตมาก็มีเอ่อเข้ากลุ่มเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
กลุ่มเยาวชน อ่านบทอ่านไหม
เคยอ่านบทอ่านตอนป สี่มั้งคะ <laughs> ตอนเด็กเลยโรงเรียนค่ะ
อ๋อที่โรงเรียน อ๋อแต่ว่าพอเป็นเยาวชนวัยรุ่นหน่อยก็ไปรวมกลุ่มกับทางวัด
ใช่ค่ะ
อันนั้นเราก็ได้รู้จักกันจากการเป็นเยาวชนครับร้อยหนึ่งสนุกไหมครับในช่วงเวลาเหล่านั้น
ค่ะ ค่ะ สนุกดี
สนุกดีนะครับแล้วก็มีพี่น้องด้วย
ใช่ค่ะมีน้องชายสองคน
ก็เป็นเยาวชนกันหมดเลย
อ่ะน้องชื่อไบเบิลกับบิ๊กแบง
อ๋อ เคยถามคุณแม่ไว้ว่าทำไมชื่อไบเบิลกับอะไรนะ
บิ๊กแบง นี่คนคนนี้ชื่อโรสโบจริงๆแล้วอ่ะ
แปลแปลแปลหน่อยแปล
คือโรสโบเป็นสนามฟุตบอลที่ตอนที่โบเกิดพอดี
อืม อืม
แล้วก็คนที่สองชื่อไบเบิลก็ตามศาสนาเลย คัมภีร์ไบเบิล
อืม
ส่วนคนที่สามชื่อบิ๊กแบงโบเป็นคนตั้งเอง <laughs> อยากรวย
เออดีนะแต่ละคนก็บอใบไม้หมดเลยนะครับก็เป็นเด็กวัยรุ่นเติบโตกันมาปกติในชีวิต่ของครอบครัวที่มีศาสนาเป็นจุดยึดเหนี่ยวเหมือนกันนะครับทีนี้พอเรียนมหาลัยทำงานเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ใช อ่า คือพอเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราก็มีสิ่งรอบข้างมีสิ่งเร้าอะไรต่างๆประดังเข้ามาแล้ว พื้นฐานอะนิสัยตัวเองเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จอยากเอาชนะอะไรใดๆ
อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆแล้วก็กดดันตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม ครับ
ประมาณนั้นมันก็คงแบบเออก็เป็นคนที่ strict คนหนึ่งเป็นคนที่มีแบบแผนแบบชัดเจน มีเป้าหมายแบบหนึ่งสองสามสี่แล้วถ้าสมมติทำตามเป้าหมายนั้นไม่ได้ก็เครียด
อื
ก็เสียใจร้องไห้อะไรประมาณนั้นค่ะก็พื้นฐานก็
ม ครับ
นิสัยตัวเองเป็นประมาณนี้พอเรียนจบก็ไม่คิดว่าจะไปใช้ชีวิตหรือใดๆเลยก็รีบเข้าทำงานอืมเหมือนตอนนั้นโอกาสมันเข้ามาพอดีแบบได้ไป
อืม
เอ่อเหมือน ลงคอร์สของ Google Thailand เนี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะได้แบบเออผัดไปทำงาน marketing ที่ธนาคารแห่งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบเออตั้งใจมากๆเลยว่าเฮ้ยโอกาสมาแล้วแล้ว Google เลยนะอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบรีบทำงาน
อืม อ่าแล้วที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้ว
ใช่ที่บ้านมีธุรกิจแต่ว่าก็
ยังไม่อยากทำ
ไม่ใช่ไม่อยากทำอยากอยากออกไปหา
ไปเรียนรู้ก่อน
ประสบการณ์ ก่อน
อืม
ใช่ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้าน marketing อะไรต่างๆประมาณปีหนึ่ง
ตกลงได้ทำที่ Google
ใช่ Google แล้วก็ไปคือมันเป็นโครงการค่ะ
อืม ครับครับ
โครงการที่แบบว่าสมมติเราจะเข้าไปทำของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยเราต้องผ่าน Google ก่อน
อ่า
ประมาณนั้นก็ทำรวมๆแล้วทำงานปีหนึ่งเสร็จแล้วก็มาช่วยงานที่บ้านเป็นธุรกิจที่บ้าน
ก็ลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านละ
ใช่ทำอยู่ประมาณสองปีแล้วแต่ระหว่างนั้นก็คือ เรียนไปด้วย เรียนก็คือหมายถึงว่าสมมติเราทำงานห้าวันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ไปลงเรียนเป็น
อืม
diploma เรียน interior เพราะว่าที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบ
อืม การก่อสร้าง
นำเข้ากระเบื้องยางใช่ใช่ประมาณนั้นก็เลยแบบก็หนักอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ถือว่ามีความสุขดีประสบความสำเร็จไม่ได้กดดันอะไรมากมายหรือว่าก็กดดันด้วย
นิสัยเป็นคนกดดันตัวเองไม่มีใครกดดันนะกดดันตัวเอง
กดดันตัวเอง ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่ต้องกดดันก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม แล้วจุดหักเหที่ที่สุดแล้วโลกของเราเริ่มจะไม่เหมือนเดิมมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ก็เอ่อรู้สึกว่าจะเป็นตอนเรียนเอ่อ interior เทอมสาม
เทอมสามเดือนกี่เทอม
สี่เทอม
อืม
เทอมสามคือตอนนั้นกำลังจะต้องคือถ้าเกิดคนที่เรียน interior หรือว่าสถาปัตย์จะรู้ว่างานมันหนัก เนาะ
ครับ
นั่นแหละก็ตัดโมเดลอะไรต่างๆช่วงนั้นก็คือเป็นช่วง
อืม
ที่แบบกำลังต้องส่งโปรเจกต์จบ
งานหนักเที่ยวหนัก
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
<laughs> อืม
นั่นแหละก็เอ่อมีอาการไอ เอ่อไอแบบไอมีเสมหะอยู่ประมาณสองเดือนแล้วช่วงนั้นก็ไม่ไม่ได้ยอมไปหาหมอเพราะว่ารู้สึกว่าแบบยุ่งมากแบบธุรกิจที่บ้านก็คือแบบยุ่ง
อืม ครับ อืม
มันคือมันกำลังจะไปได้ดีอะ
ครับครับ
เออ แล้วก็เอ่อที่เรียนอย่างเงี้ยก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่ามันก็กำลังจะส่งโปรเจกต์จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทั้งเรียนงานที่บ้าน
อืมนั่นแหละโบก็รอจน
แต่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างไปได้ดีอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนั้นก็มีอาการไอเรื่อยๆ
อืม ไอแปลกๆไหม
กินยา ไม่แปลกค่ะไม่ได้ไอเป็นเลือดหรือใดๆไอปกติไอเหมือนคนเป็นหวัด
ไอปกติ อืมอืม
โบคิดว่าเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบก็กินยาก็ไม่หายไปหาหมอหมอก็คิดว่าเอ่อเป็นปอดอักเสบหรือเปล่าไอเรื้อรังหรือว่าใดๆหรือว่ากรดไหลย้อนอะไรเงี้ยจ่ายยามากินโบก็ไม่หาย
อืม ครับ อืม ไอเรื้อรังอะไรกันไปอืม ครับ
สุดท้ายก็ส่งโปรเจกต์จบวันนั้นพอดีโบก็ตัดสินใจไปโรงพยาบาล
อืม เอาไปหาหมอ
อืมไปหาหมอเพื่อที่เออหมอขอเอ็กซเรย์เลยละกันเพราะว่าไอแบบ
หมอดูให้มันจริงจังไป
สองสามเดือนแล้วอะไรเงี้ยไม่หายสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าครับครับ
พอเอ็กซเรย์ก็เลยเห็นว่าเออที่ปอดอ่ะมันไม่ปกติมันเหมือนมีเงาเป็นคล้ายๆกับเป็นก้อนที่แบบใหญ่ประมาณเกือบแปดเซน
อืม อืม แต่เซนนี้ไม่เล็กนะ
อืม <laughs> จริงๆทางการแพทย์คือถ้ามันสามเซนอะถือว่าใหญ่แล้วถือว่าผิดปกติ
ความรู้สึกตอนนั้น
ก็งงว่าแบบเอ็กซเรย์ผิดหรือเปล่าใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปโทษหมอ <laughs> โทษหมอ
<laughs> เออแบบว่าเป็นเป็นอารมณ์แบบเอ้ยไม่ใช่หรอกว่า
<laughs> อ่าไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่ออืม
ค่ะคือหมออ่ะเขาก็แบบเห็นฟิล์มแล้วเขาก็คิดว่าถ้าฟิล์มเนี้ยเป็นของคนที่เป็นผู้ชายหรือว่าสูบบุหรี่จัดเนี่ยเขาตีแน่ว่าเป็นมะเร็ง
ก็ใช่เลย
ใช่แต่ว่าในร่างสาวน้อยแสนสดใสของเรา
ตายน้อย <laughs> จ้ะ
<laughs> ตอนนั้นมันยี่สิบหกไงยี่สิบห้ายี่สิบหก
ในร่างของซินเดอเรลล่า
ใช่ค่ะเขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นมะเร็งเขาก็แบบไปตีว่าแบบเอออาจจะเป็นวัณโรคหรือเปล่าหรือใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็ยังไม่ฟันธง
ใช่ค่ะก็ใช้เวลาในการค้นหาอีกนานหลายเดือน
อีกสักระยะหนึ่ง
อืม
ที่สุดเลย วันที่รู้ว่าเป็นมะเร็งแน่นอนแล้ว
ที่สุดก็ เออก็คือผ่าตัดไปแล้ว ผ่าตัดแล้วถึงรู้ว่าเป็นมะเร็ง
อ๋อเหรอ
ใช่
คือพอเราไปหาหมอหมอก็เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เสร็จปั๊บแล้วยังไงต่อ
ก็ยังไม่รู้
ถึงจะไปผ่าตัด
ก็พอคุณหมอที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยเขาเหมือนแบบก้ำกึ่งว่าอาจจะเป็นมะเร็งนะแม่โบเนี่ยก็ทำการหาข้อมูลแล้วก็
ครับ อืม
โบก็ย้ายไปรักษาตัวที่ศิริราช
ครับ
เออทั้งเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจใดๆผลก็ยังไม่เจอว่าเป็นมะเร็งเพราะว่าปกติแล้วอะสมมติว่าก้อนเรามีขนาดใหญ่เท่านี้เนาะการเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจมันเหมือนการสุ่ม พอสุ่มหยิบออกมาปุ๊บดันหยิบโดนไอ้ตัวที่ปรากฏว่ามันไม่ได้ไม่เป็นมะเร็งอย่างนี้
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอผลออกมาว่าไม่เป็นมะเร็งแต่ว่าหมอปอดอะบอกว่าแบบท่าทางมันจะใช่
ครับ
เขาก็เลยส่งไปหาศัลยแพทย์ทรวงอกผ่าตัดเขาก็บอกมาว่าเออเนี่ยผ่าตัดเนี่ยเคสเนี่ยมันน่าจะออกมาเป็นสามเคสนะเคสแรกก็คือ
อืม
ปอดกลีบซ้ายนะคะอาจจะผ่ากลีบบนไปพร้อมกับก้อนเนื้อเคสสองอาจจะแบบ ผ่ากลีบบนแล้วก็เยื้องมายังกลีบล่างเพราะว่าก้อนโบมันใหญ่มาก
อืม
มันกินเนื้อที่ไปเยอะแล้วมันก็เบียดขั้วหัวใจเบียดเส้นเลือดแดงใหญ่อะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเคสที่สามก็คืออาจจะต้องผ่าตัดทั้งหมด
ในวันเวลาที่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมาแน่แล้วอะ
อืม อืม
เราใช้ชีวิตต่อไปยังไงหรือว่ามีท่าทีในการจัดการกับมันเนี่ยกลัวไหม
ตอนนั้นถามว่ากลัวไหมลึกๆก็กลัวนะคะแต่รู้สึกว่าโอเคมันเป็นแล้วก็รักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมอก็ไม่ได้บอกว่าแบบเออจะเป็นมะเร็งชนิดรุนแรงหรือใดๆนะตอนนั้นอะนะ
อืม
เออก็แบบไม่เป็นไรก็ผ่าก็ผ่าไปอะขายปอดให้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ค่ะประมาณนั้น
อ่ะ น่าสนใจนะครับแต่ว่าผมต้องตัดจบก่อน <laughs> อ่าเพราะว่าเดี๋ยวแบบเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นครับรอเราอยู่สัปดาห์หน้านะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสัปดาห์หน้าพบกับเรื่องราวของน้องโบใหม่นะครับลองไปค้นหาทางมีชีวิตกันต่อนะครับแล้วในที่สุดเราจะพบปาฏิหาริย์ที่รอคอยอยู่ครับสวัสดีครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิต